วันนี้นะคะ ถึงฤกษ์ได้ทำเจ้ามัสมันแพะ ของป่านี่แหละค่ะ ตัวนี้มันจะเป็นเนื้อแบบเนื้อน่องเห็นไหม มันจะมีเอ็นเอ็นมีผังผืดมีอะไรอย่างนี้ผสมมาด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เอาต้มให้เปื่อยเนี่ย มันก็จะเหนียวมาก แล้วก็กลิ่นจะแรง เราก็จะเอาแพะนะคะ ไปต้มกับหางกะทิ โดยที่จะใส่ใบกระวาน แล้วก็ลูกกระวานลงไปต้มในน้ำนี้ด้วยค่ะ เราใช้หม้อ pressure cook เลยนะคะ หม้ออัดแรงดัน หม้ออัดแรงดัน เนื้อแพะนี่เราล้างเรียบร้อยแล้ว ก็ประมาณนี้ไม่ต้องเอาน้ำเยอะ แค่พอท่วม ก็จะปิดฝาลงไป แค่นี้นะคะ แล้วก็ปล่อยให้ตัวก้านของแรงดันหม้ออัดแรงดันเนี่ยเขาดีดขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะตั้งเวลาจับเวลาประมาณสัก สิบห้า นาที ด้วยไฟรีรีค่ะ เราจะเอาตัวลูกผักชีแล้วก็ยี่หร่านะคะ แล้วก็กระวานลงไปคั่ว แต่จริงๆกระวานเนี่ย เอ่อเขาก็ใช้แค่เม็ดในแหละ แต่ไม่เป็นไร เราเอาลงไปต้มลอยไปในน้ำก็ได้ เดี๋ยวเวลาที่คั่วเสร็จเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาตำนะคะ กระวานไม่ต้องตำ ตำเฉพาะยี่หร่าแล้วก็ลูกผักชี แต่คั่วให้หอมก่อน ตอนนี้นะคะ ก็ติ๊กๆแล้วหมดเวลา เดี๋ยวจะเอาหม้อไปเปิดฝาแล้วก็ดูว่าเนื้อแพะมันจะเปื่อยขนาดไหน เปิดน้ำลดอุณหภูมิก่อนนะคะ เอาตกแล้ว ดังฟี่ เปิดได้ เราจะดูว่าเขาเปื่อยขนาดนี้ค่ะ น่าจะยังไม่ค่อยเปื่อย นี่ยังแบบบอกออกจะเหนียวเหนียวเลย โอ้โห แข็งกระดึกกระดึกเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเอาไปงั้นก็ถ้ายังเหนียวอยู่เนี้ย เรายังทำอะไรไม่ได้ เราต้องต้มให้เขาประมาณเปื่อยๆก่อนนะ เราปิดฝาแล้วมาตั้งไฟต่อนะคะ คิดว่าอีก สิบสอง นาทีดีกว่าค่ะ เพื่อจะได้ให้มันเปื่อยชัวร์ๆค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะมาผัดพริกแกงนะคะ ก็วันนี้ขี้เกียจหน่อยก็ซื้อพริกแกงสำเร็จรูปมานะคะ เป็นพริกแกงมัสมั่น แต่ว่าเดี๋ยวเราเอาพวกเครื่องเทศเนี่ยเพิ่มลงไป ในเครื่องเทศก็จะมียี่หร่า ลูกผักชีคั่ว ลูกกระวานนะคะ แล้วก็ซินนามอนหรือว่าอบเชย เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราผัดพริกแกงกับหัวกะทิก่อน ก็เอาหัวกะทิลงไป ก็พริกแกงใส่ลงไป จะเป็นพริกแกงมัสมั่นที่แบบเออเขาผัดมาเรียบร้อยแล้วนะ ก็หอมอยู่ นี่นะคะ แล้วก็ตะกี้ตำเอาไว้จะมีลูกผักชีกับยี่หร่า ใส่ลงไปอย่างนี้เอ่อเพราะว่าแพะเนี่ยกลิ่นเขาค่อนข้างจะแรง เราก็จะใส่เครื่องเทศลงไปดับกลิ่นเขา ก็จะมีซินนามอน แมคคอมิก อบเชยค่ะ ใส่พริกไทยเพิ่มนะคะ พริกไทยดำ แล้วเราก็ใส่ กะทิลงไปเพิ่ม อันนี้จะเป็นส่วนของหัวกะทินะคะ ส่วนของหางกะทิเนี่ยเดี๋ยวมาพร้อมกับเนื้อแพะ เราก็จะผัดให้เขาแบบเกิดความหอมนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงรส ก็จะมีน้ำตาลมะพร้าว แล้วก็ น้ำปลา แต่ว่าเดี๋ยวเราชิมก่อนเพราะว่าพริกแกงสำเร็จรูปเนี่ยบางทีมันจะเค็มเกินไป อืมเค็มมาก ตอนนี้เดี๋ยวเราจะรอเจ้าเนื้อแพะที่เปื่อยดีเรียบร้อยนะคะ เอามาใส่ตรงนี้พร้อมกับพริกแกงกับเครื่องแกงนะคะ ต้มไปด้วยกันค่ะ ตอนนี้นะคะก็ลองเปิดดูค่ะ เพราะว่าครบเวลาเรียบร้อยแล้ว ก็ลองเอากรรไกรมาตัดดูสิ ยังเหนียวเลยอ่ะ เหนียวมากเลยอ่ะ กินไม่ออก เคี้ยวไม่ออกเลยอ่ะ ต่ออีกเลย หลังจากที่มันไป ยี่สิบห้า นาทีแล้วออกมานี่คือกรรไกรยังตัดเนื้อไม่ขาดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องต้มไปอีกนะคะ งั้นให้ไปอีกค่ะ อีก ยี่สิบ นาทีเลยนะคะ แล้วก็ดูว่าไอ้เจ้าเนื้อแพะเนี่ยมันจะเปื่อยหรือเปล่า ถ้าไม่เปื่อย ก็ตัวใครตัวมันละงานนี้ เพราะว่าเคี่ยวเป็นชั่วโมงขนาดนี้แบบเนื้อไม่ยอมเปื่อยนี่แบบ สุดยอด
สุดยอด
ตอนนี้ก็อีก ยี่สิบ นาที ผ่านไป เรามาดูกัน พอไหวไหมเนี่ย พอไหวไหมคะเนี่ย ยังเหนียวอยู่หน่อยนึง แต่ว่าก็ดีขึ้นนะ แต่คิดว่าขออีกสักสิบนาทีดีกว่า
A few moments later.
ครั้งนี้น่าจะพอไหวแล้วนะ ถ้าไม่ได้นี่บายบายดีกว่า ยอมแพ้ อุ้ย อุ้ย ตกใจ อุ้ย แพะยังไม่ตาย นี่ค่ะ มันระเบิดเลย โอเคได้แล้ว เดี๋ยวเราจะเอาเนื้อแพะเนี่ยไปใส่ในแกงนะคะ เอามาต้มไปกับกะทิ แล้วก็พริกแกง ให้เขาเข้าเนื้ออีกทีนึง ใส่ หอมแดง จริงๆเขาต้องใส่หอมใหญ่ใช่ไหม แต่ว่า หอมใหญ่วันนี้ไม่ซื้อ ได้หอมแดงก็เลยใส่หอมแดง แล้วก็ใส่ มันฝรั่ง มันเทศสองสี วันนี้เราจะเติมน้ำกะทิลงไปให้หมด น้ำมะขามเปียกนะคะ เพราะว่าตัวแกงมัสมั่นของเราเนี่ยมันก็ออกเปรี้ยวๆหน่อยๆ ใส่น้ำตาลมะพร้าว น้ำหางกะทิจากในหม้อนี้ลงไปหน่อย แล้วเราก็จะเคี่ยวให้เขาเข้าเนื้อนะคะ ใช้เวลาประมาณอีกสัก ยี่สิบ นาที แล้วก็พวกเครื่องต่างๆเนี่ยสุกดี แล้วก็ เดี๋ยวเราเปลี่ยนหม้อ เราก็เติมส่วนของหางกะทิลงไปอีกเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราต้ม ให้เครื่องเนี้ยเข้าที่ ตะกี้นะคะ เราก็ชิมไปว่าเจ้าแกงของเราเนี่ยเปรี้ยวแล้วหวานแล้วขาดน้ำปลา เพราะนั้นเนี่ยเติมน้ำปลา คือถ้าเติมตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยเนื่องจากว่าพริกแกงสำเร็จรูปเนี่ยมันจะเค็มมาก เราก็เลยไม่เติมก่อนนะคะ เราก็จะใส่ รอยลูกกระวานลงไปนี่ค่ะถั่วลิสงคั่ว นี่นะคะ เราจะเช็คว่ามันสุกหรือยัง ถ้ามันสุกแล้วเนี่ยก็คือว่าเราจิ้มมีดลงไปถลายปรึ๊ดปรึ๊ด ก็แสดงว่าสุกแล้ว เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟมาค่ะ ตอนนี้มาชิมกันเลย นี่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  นี่ดูความเปื่อย เห็นไหม เปื่อยเรียบร้อย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นไม่ใช่แครอทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมันส้ม มันฝรั่งแล้วก็มันม่วง แล้วเราก็จะกินกับขนมปังฝรั่งเศสแบบนี้ อบมาร้อนๆ ทำเองกับมือ ขนมปังฝรั่งเศส นี่นะคะ อืม อร่อยเลย อืม จิ้ม อร่อยนะ อร่อยอยู่นะเนี่ย ตอนแรกว่า ครั้งนี้ดูแกงมันแบบความข้นไม่พอ แต่ว่าพอกินแล้วเนี่ย มาดามว่ามันโอเคนะ ถ้าข้นเกินไปเนี่ยทำให้เรากินแบบเยอะมากไม่ได้ใช่ไหม มันก็จะเลี่ยนๆ แต่อันเนี้ยกินกับขนมปังเนี่ย balancing ดีมาก มันส้ม หวานมาก หวานเลย มันฝรั่ง ชอบมันส้มอ่ะ มันหวานหวานหวานกับมันฝรั่งอ่ะ แล้วก็เนื้อมันเนี่ย มันแน่นด้วย อันนี้ก็มันม่วง หวานอ่ะ นี่บอกเลย ลองเอาไปทำดูนะคะ มัสมั่น เปลี่ยนมันฝรั่ง ลองใช้มันม่วงหรือมันส้มก็อร่อยเช่นเดียวกัน แล้วก็ได้ความหวานด้วย มันก็ถูกกว่าด้วยนะ อร่อยกว่า ถูกกว่า จะมีอะไรดีกว่านี้ไป ไม่มีแล้ว เราก็ถ้าไม่มีเนื้อแพะ เนื้อแกะก็ได้ เนื้อวัวก็ได้ เนื้อหมูก็ได้ เนื้อไก่ก็ได้ ลองดูนะคะ มัสมั่นค่ะ วันนี้มัสมั่นแพะแพะแพะ ของป๋าแหละ บ๊ายบาย Madame Tuang Inspiring Culinary.